เรียบร้อยค่ะ ของเยอะแบบนี้เอากลับไงดีวะเนี่ย
เฮ้ยกูเห็นก่อนกูเห็นก่อน
กูต่างหากที่เห็นก่อน
แต่กูหยิบได้ก่อนเว้ย
แต่กูเห็นก่อนไง
ก็กูบอกแล้วนะกูหยิบได้ก่อน
งั้นก็คนละครึ่ง
เฮ้ยได้ไงเล่ากูเห็นก่อนกูหยิบได้ก่อนมันต้องเป็นของกูดิวะ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูตะโกนบอกเขาก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยคนละครึ่งคนละครึ่ง เจ๊ครับมีกรรไกรให้ยืมไหมครับ
อ๋อได้สิ อ่ะเอาไป เฮ้ยเดี๋ยว นี่คิดจะแบ่งกันแค่2 คนเองเหรอ
อ๋อก็ใช่ไงแบ่ง2 คนเฉยๆแบ่งกี่คนอ่ะ
นี่พวกนายเห็นฉันเป็นอากาศธาตุหรือไง อดนอกค่ะ
เดี๋ยว โอเคครับงั้นผมแบ่งให้เจ๊ด้วยก็ได้
ก็แค่เนี้ย
โอเคงั้นเริ่มตัดเลยนะเริ่มแบ่งให้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว ถ้านายตัดแบ่งแบบเนี้ยโทรศัพท์มันก็พังอะดิ
อ้าวแล้วจะให้แบ่งไงอะ
งั้นเอางี้เดี๋ยวฉันแบ่งให้พวกนายคนละ 5,000 โทรศัพท์เครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นของฉันละกัน
5,000 เฮ้ยแต่นี่มัน iPhone 14 Pro Max เลยนะเจ๊
พวกนายลองคิดดูนะถ้าพวกนายตัดแบ่งกันแบบนี้โทรศัพท์มันก็พังพอดีแล้วถ้าเป็นแบบนั้นนะโทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ขายก็ขายไม่ออกสู้พวกนายเอาเงินไปใช้คนละ 5,000 ไม่ดีกว่า
ก็จริงแฮะ เอางี้ดีกว่านะ ครับงั้นผมตกลงครับเจ๊
ผมตกลงด้วยครับ
โอเคจัดไป อันนี้คนละ 5,000 ส่วนโทรศัพท์เครื่องนี้ก็เป็นของฉันนะ
ครับ
ไปเว้ย
เจ๊คะเมื่อกี้ฉันลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้านเจ๊อะเจ๊เห็นบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่เห็น คุณไปลืมไว้ที่อื่นหรือเปล่า
อ้าวเหรอโทรศัพท์เครื่องนั้นมันสำคัญกับฉันมากๆเลยอะ ถ้าใครหาเจอนะฉันให้เลย10,000
ฉันเห็นใจคุณนะแต่ฉันไม่เห็นจริงๆอ่ะคุณลองไปหาที่อื่นดูก่อนไหม
คนสวยครับแล้วถ้าเกิดว่ามีผู้ชาย2 คนหาเจอในเวลาเดียวกันหาเจอพร้อมกันนะครับ
ก็ให้เลยคนละ10,000ไง
อยู่ที่กระเป๋าเจ๊คนนี้ครับ
จะบ้าหรือไงพวกคุณมาใส่ร้ายฉันได้ไงเนี่ยไม่มี
นี่ถ้าคุณสวยไม่เชื่อนะลองไปค้นตัวดูได้ครับนี่ครับอยู่ที่กระเป๋าข้างซ้ายนี่ครับเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่
เฮ้ยใช่จริงด้วยอ่ะนิสัยแย่มากเลยต่อไปก็อย่าเข้าร้านของเขาอีกนะคะ
ใช่ครับหน้าตาแย่ไม่พอนิสัยแย่มากเลย
แย่
แล้ว ค่าเสียหายเหรอครับค่าที่พูดไว้เมื่อกี้ครับ
ใช่ใช่เงิน
ตามฉันมาสิถ้าอยากได้อ่ะ
ครับ
อย่าเพิ่งไปเอาเงินกูกลับมาก่อนสิ เสียรู้พวกมันจนได้ว่ะปกติกูไม่โง่นะทำไมวันนี้กูโง่อ่ะโหโดนไอ้จมูกโตมันหลอกเว้ย